โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมโยชิ ก็วันนี้มาเปิดสมุดสเก็ตให้ดูนะว่า ทำวาดอะไรมาบ้าง ก็ไปดูกัน ก็คือว่า มันก็หน้าแรกก็จะ นิดหน่อยนะ ก็วาดเล่นวาดหัวไปครับไม่มีอะไร ก็คือเราทำคลิปวาดรูป2คลิปใช่ไหมปีเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ ช่วงแรกก็จะเป็นสเก็ตโง่ๆก็อะไรไม่รู้นะ ก็นี่ก็ ไอรอนแมนก็ลงสีได้ อัน นี้ก็อะไรยายบะ ไมฮีโร่ซึ่งแม่งไม่เหมือนที่อะไรเลย ก็ต่อไป ก็ เดี๋ยวก่อน หนังสือ Enchant ที่ โง่มาก อันนี้ก็เซเลอร์มูนนะ ก็ใช่แล้วก็ challenge นั่นแหละ แม่งโคตรนานเลย ก็อันนี้ก็แบ็ควิโดว์นะ ก็ตอนแรกไม่ลงเส้นก็ มีภาพบอกว่าเดี๋ยวเอาให้ขึ้นถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไม่ต้องก็ไม่มีคือไม่มีจิบวะ อันนี้ก็วาดเล่นวาดหัวอีกแล้ว ก็ต่อไปเขาเรียกว่าอะไร จำชื่อไม่ได้มิสเตอร์ลิโออะไรสักอย่าง นี่ก็ Ghost Rider นะครับ นี่อันนี้ผ่านดีกว่าคนนี้ไม่เกี่ยวนะครับคนนี้ไม่เกี่ยว นี่ก็วาดตาอะไรนู่นนี่นั่น ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวาดเล่นมากกว่า ใช่แล้วแหละ ก็วาดเล่นก็จะเยอะ ก็ผ่านไป อันนี้ก็ออกแบบโลโก้หรือว่าอะไรพวกนี้ครับให้กับวงดนตรี แบบลองดู อันนี้ก็วาดเล่นวาดหัวอีกแล้ว โจลีน โจโจ้ที่แม่งโคตรเหี้ยเลย อันนี้คือ อะไรนะ fan art 6ตัวใช่ไหม ซึ่งไอ้หลังๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันที่ไอ้พี่โตก็หน้าตาเหมือนป้านะครับอันนี้ใครไม่รู้แม่งหัวสูงเกินนะครับ
แบบสูงเกินนะ ก็อย่าไปทำตามนะ อันนี้ก็วาดหัววาดเล่นวาดหัว My Morales นะครับก็ ดูพี่เอกจบไปก็อินก็วาดเดี๋ยวขึ้นภาพที่ไม่มีสีดู แล้วก็เดี๋ยวจะอยู่แถวไหนก็ไม่รู้ ซึ่งมันสวยกว่าที่มีสีมากก็อันต่อไปเหมือนกัน น้องนอน อันนี้ก็Chat with Boss Man IP นะครับ ก็เสียใจด้วยนะ ก็ ถ้าใครอยากเห็นผลงานหรืออะไรแบบนี้ครับให้ไปติดตามที่ IG เนาะเดี๋ยวก็ขึ้นไว้ให้นะ ดูพี่เอกเล่น PS4 จบก็อินอยู่นะ <laughs> ก็วาดเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผ่านไปนะครับ อันนี้คือ
กัปตันอเมริกาที่ ไม่เหมือนกัปตันอเมริกา
อันนี้ก็Black Widow ก็โอเคอยู่ นะ นี่ก็อะไรไม่รู้วาดเล่นวาดหวยละ นี่ก็มิคาสะนะครับผมเดี๋ยวเอาตอนที่ไม่ตัดเส้นให้ดู ซึ่งผมคิดว่ามันสวยกว่ามากนะ ก็ต่อไป อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผ่านไป อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครมันอ่านว่าอะไร
Ileana.
อิลยาน่า
อันนี้ก็L จาก Stranger Things นั่นเอง ก็ต่อไป อันนี้เนี่ยคือจะพูดว่าไงดี จะเป็นคล้ายๆโปสเตอร์นะครับ แต่ก็ของ Maroon 5เนาะก็คิดเอง ซึ่งมันก็
เขี่ยมาก
เขียน นี่ก็ My Morales ที่ ดูสิ มันหายตาแมงมุม ต่อไป อันนี้ก็โปสเตอร์อีกแล้ว เป็น fan art นั่นเอง Imagine Dragon ก็ยังทำไม่เสร็จเอาไว้ก่อน อันนี้ก็Character Design นั่นเอง อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เนี่ยก็คือ ลองวาดเล่นวาดหัวดู ก็ตอนที่พี่เอกเล่นจบเลย ทำไมกูต้องพี่เอกเล่นจบด้วยวะ ไปต่อ อันนี้ก็WandaVision นะครับ วาดต้อนรับก็ มันก็เหี้ยนะฮะมันเหี้ยมาก อันนี้ก็ อีกอันหนึ่งก็เหี้ยเหมือนกัน นะ ก็อันนี้มีอะไรบ้างวะอันนี้ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะวาดเล่นวาดหัวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เริ่มจริงจังแล้ว โอเค เริ่มลายเส้นเริ่มกลับแล้ว อันนี้คือทันจิโร่นะครับผม ก็ ติดตามได้ใน IG นะก็ นั่นแหละ ใน IG หมดเลย อันนี้ก็ทำคลิปไปจำได้ปะเดี๋ยวขึ้นตัวไอให้ ทางไหน ทางนี้มั้ง อันนี้ก็ เชนอิสึที่วาดไม่เหมือนนะครับ ก็ทิ้งไป อันนี้ก็ชินบุตรวาดไม่เสร็จก็ทิ้งแม่ง อันนี้ทันจิโร่นะครับ ทันจิโร่ ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ตอนแรกจะวาดโจบินนะแต่ว่าวาดไปมา อยากให้เป็นพี่ชิวัตรว่ะ ก็เติมหน้ากากไป ก็ไม่ได้ส่งนะ อันนี้ก็ กิยูสมะนั่นเองก็คุณกิยูนั่นเอง ก็ต่อไป นี่ก็เซนิสึนะครับ ก็ใครติ่งตัวนี้ก็คอมเมนต์กันได้ครับคอมเมนต์ อันนี้ก็ไม่มีอะไรวาดเล่นๆ นี่ก็อันนี้ชิโนบุใช่ป่าวะ ใช่แหละ นะครับก็อย่าลืมนะถ้าใครอยากเห็นผลงานแบบนี้ก็ IG นะครับผมเชิญเลยนะ อันนี้ก็เพิ่งวาดตอนคริสต์มาสจำได้อันนี้ มูซัน ใช่ อันนี้ก็คือรูปแรกของปีนั่นเอง สวยปะล่ะ ก็หล่อเท่นะ นั่นแหละ ไอโซล่าจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ช่างมัน เกนชินอิมแพคนั่นเองนะก็
ใครติดเกมนี้ก็สารภาพมาให้ดีซะ
อันนี้ก็เซนคูที่ไม่เหมือนเซนคูครับต่อไป ชินไตคันจินั่นเอง ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก ก็ไม่มีอะไรมากก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละก็ ปีนี้ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมก็เหนื่อยมากไหมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ก็จริงๆแล้วสมุดนี้ก็ วาดมาก็ถึงปีแหละนะถึงปีมั้ง ก็คือโดยรวมเนี่ยมันก็ถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยวกูไปจับอะไรมาเนี่ย มือดำเลย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ